สำหรับลักษณะบ้านมือสองนะครับที่น่าลงทุนนะครับอันนี้เราจะพูดถึงในเชิงของฮวงจุ้ยแล้วกันนะครับนะในเรื่องของการลงทุนเรื่องของอย่างอื่นนี้เราอาจจะไปศึกษาข้อมูลเองได้เนาะแต่ในลักษณะฮวงจุ้ยที่เรียกได้ว่าจะส่งเสริมให้หาคนมาเช่าง่ายหรือหาคนมาซื้อต่อได้ง่ายนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ลองมาฟังกันดูนะครับสำหรับลักษณะบ้านมือสองที่น่าลงทุนลักษณะแรกเลยนะครับคือตามหลักฮวงจุ้ยเลยก็คือว่ามีกระแสเข้าหลายๆทางหลายๆกระแสนั่นเองนะครับซึ่งมันเป็นหลักของวิชาฮวงจุ้ยทางด้านชัยภูมิเลยว่าบ้านที่มีกระแสมารวมรวมตัวกันหลายๆจุดรวมๆเข้าด้วยกันเนี่ยมักจะดีกว่ามักจะอยู่แล้วรุ่งเรืองกว่าปล่อยเช่าก็ง่ายขายก็ง่ายกว่าด้วยทำกำไรได้ดีนะครับ ในปัจจุบันนี้เราอาจจะมองในเรื่องของอ่าเดินทางมาสู่บ้านนี้ได้หลายทิศทางใช่ไหมเช่นใกล้รถไฟฟ้าใกล้ทางด่วนใกล้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของฮวงจุ้ยนั่นเองเนาะซึ่งเราก็สามารถดูตรงนี้เป็นหลักได้ว่าบ้านหลังนั้นนะมาจากได้หลายทิศทางเลยจะนั่งรถนั่งเรือ <laughs> รถไฟฟ้าได้หมดอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะที่น่าสนใจเป็นอันดับต้นๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่สองนะครับก็คือว่าให้เช็คเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นนะเรื่องฝุ่นหน่อยสามอย่างนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเช่นบ้านที่อยู่ใกล้สนามบินหรือใกล้รถไฟรางรถไฟมากเกินไปนะครับจนกระทั่งทุกครั้งที่มีเครื่องบินมีรถไฟวิ่งผ่านอย่างเงี้ยหรือแม้แต่มอเตอร์ไซค์แม้แต่รถผ่านจนเสียงดังมากๆเป็นระยะเวลาถี่ๆซ้ำๆไม่ดีนะครับแน่นอนแหละเนาะอันนี้ก็เป็นอธิบายได้ตามหลักการใช้ชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าไม่มีใครชอบหรอกนะครับแต่ในทางฮวงจุ้ยนะครับเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นที่รบกวนนะเรื่องฝุ่นที่รบกวนเนี่ยก็ถือว่าให้โทษเช่นกันมันมาจากทิศไหนสามารถพยากรณ์ให้ด้วยว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับใครเกิดเรื่องร้ายปีไหนเดือนไหนเกิดเรื่องอะไรเป็นต้นด้วยนะครับดังนั้นเราจะสังเกตได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าบ้านที่อยู่ในลักษณะที่ใกล้แหล่งเหล่านี้ก็มักจะที่ดินมูลค่าอาจจะเฉลี่ยต่ำกว่าในบริเวณที่อื่นที่มันมีมูลค่าเทียบใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับดังนั้นเวลาเราไปดูเลือกบ้านมือสองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลากับมันสักพักหนึ่งหรือไปดูหลายๆรอบหน่อยนะยืนฟังเสียงดมกลิ่นนะว่ามีกลิ่นแปลกๆมาจากข้างบ้านไหมมีควันอะไรมาจากทิศทางที่เราสามารถจับสังเกตได้บ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับก็จะช่วยเลือกได้ถ้าไม่มีเลยเคลียร์หมดนะครับก็น่าสนใจอีกแล้วนะครับก็เป็นบ้านที่สามารถลงทุนได้นะครับส่วนข้อสุดท้ายก็คือว่าถ้าจะเอาให้ได้เปรียบคนอื่นนะถ้าหน้าบ้านนะมีพื้นที่ซะหน่อย นะครับอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าลานโล่งนะลานกว้างนะครับภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเหม่งตึ้งนะครับก็คือเป็นลานกว้างหน้าบ้านนะครับจะมีลานกว้างๆแสงสว่างๆทะลุผ่านลมผ่านหน้าบ้านได้ถ้ามีพื้นที่ตรงนี้เหลือๆหน่อยนะครับอันนั้นจะเป็นบ้านที่ได้เปรียบกว่าบ้านที่ไม่มีนะครับบ้านที่ทำตึกมาเต็มติดพื้นที่เลยติดพื้นที่หน้าถนนเลยอย่างเงี้ยจะได้เปรียบน้อยกว่าบ้านที่มีพื้นที่หน้าบ้านนะครับเพราะว่าพื้นที่หน้าบ้านทางฮวงจุ้ยหมายถึงเงินสดหมายถึงเงินเก็บนะครับดังนั้นถ้าเราได้ location แบบนี้ดีทั้งสามกรณีนี้นะครับเราไป renovate สร้างใหม่ มาทำขายบวกราคาได้นะลูกค้ามาดูเรายังบอกได้เลยว่ามันดีกับเรื่องฮวงจุ้ยด้วยนะครับก็จะทำให้ขายง่ายขายคล่องด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนครับคนอยู่ก็เจริญรุ่งเรืองเขาก็จะมีความสุขก็เป็นเรื่องที่ดีนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำอาชีพนี้แล้วก็อยากที่จะรู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับรู้ละเอียดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูฮวงจุ้ยภายนอกและภายในนะครับผมก็มีคอร์สสอนฮวงจุ้ยชัยภูมิ basic พื้นฐานเลยนะครับเริ่มจากไม่มีพื้นเลยก็สามารถเรียนจนเลือกเป็นดูเป็นได้ด้วยนะครับก็ถ้าใครที่สนใจคอร์สนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับก็สอนเพื่อเอาไปใช้งานเลือกที่ดินเลือกบ้านเลือกมือสองเลือกทุกอย่างให้ดีกับตัวเองก็ได้หรือเพื่อการทำธุรกิจเพื่อการขายเพื่อการทำอสังหาก็ได้นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ครับ